ครับสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ โอ้ พายุใหญ่มาแล้วครับ มาแล้ว ไอ้ตรงนั้นเป็นกันทะลักนะ นี่ ทางนี้กันทะลักเบญจลักษ์โนนคูน อุบล นะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นคูคูขันอยู่อยู่ทางนี้นะครับสีเกตอยู่ทางนี้ อ่ะ ก็แถวไหนฝนตกแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็แถวบ้านผมก็เริ่มมาแล้วเนาะเริ่มมีมั่งแล้ว อ่าป่ามันนะครับป่ามันก็โอเคอยู่แต่ว่าหัวไม่ค่อยมีเนาะ หัวไม่ค่อยมี มีแต่ต้นนะครับปีนี้ นะครับก็เดี๋ยวผมจะพามาดู ไอ้วิธีทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นี่ให้มันออกลูกเนาะอย่างเช่นต้นขนุนต้นมะม่วงนะครับ ไม่ใช่ต้นกล้วยนะครับ <laughs> ต้นขนุนต้นมะม่วง แล้วก็ ต้นอะไรล่ะพวกต้นอะไรก็ได้นะครับที่ที่มันออกลูกที่มันเป็นต้นเนาะที่มีมีแก่นนะครับมีแก่นข้างในนะครับ ก็ ลองทำวิธีผมนะวิธีผมคือแบบไหนรู้ไหมครับ เราขู่มัน นะครับ เราแค่ขู่มันมันออกลูกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขู่วิธีไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่ะสาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือ ต้นไม้เราปลูกมาสมมติว่า สี่ห้า ปีใช่ไหมครับ สี่ปีห้าปีต้นอย่างใหญ่เลยมันสมควรออกลูกแต่มันไม่ออก ใช่ไหมครับ อ่าแต่ว่า จนจนเราคิด เราเราคิดว่ามันเป็นตัวผู้เลย นะครับ จนผมเกือบตัดทิ้งไปเลยนะครับบางบางบางต้นนะครับแล้วก็ ไปได้ยิน ไอ คนแก่คนหนึ่งพูดให้ฟังนะครับ ว่า ไอ้ลองทำวิธีนี้นะครับให้ลองทำวิธีนี้มันจะออกลูกเลยนะครับถ้าถึง ถ้าต้นมันได้อายุมันแล้วเราทำปุ๊บเราเราขู่มันปุ๊บ ไม่เกินปีหนึ่งถ้าถึงฤดูกาลหน้ามันจะออกเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ไอ้ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อนะแต่ว่ามันเห็นกับตาเนาะมันเห็นเห็นเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะจะจะพูดยังไงดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับว่าทำวิธีไหนนะครับ <coughs> โอ้เสียงแหบเลยเดินมาเหนื่อยนะครับ อ่านี่ครับ ไอ เอามีดมาสับ นะครับ เอามีดมาสับความหมายที่ผมว่า แค่ขู่มัน มันก็ออกลูกแล้วนะครับ อ่า ความหมายที่ว่าขู่นี่ก็คือเรามาสับไว้ก่อนนะครับถ้าปีหน้าไม่ออก ตอนผมมาสับนี่ผมพูดว่ายังไงรู้ไหมครับนี่นี่นี่ ผมสับปึ๊ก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  ถ้าปีหน้าไม่ออกลูก ตัดทิ้งเลย ผมพูดว่าอย่างนี้นะครับเออถ้าปีหน้าไม่ออกลูกจะตัดทิ้งเลยต้นนี้นะครับผมพูดแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็สับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าไอ้อย่าอย่าว่าผมบ้านะนะครับตัวนี้ผมก็จำเข้ามาเหมือนกันเนาะ <laughs> จำเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตะปูตอกอีกนะครับนี่เห็นไหม ตะปูตะปูตอกอีกไอ้ตรงนี้ผมสับไว้ยังไม่ถึงปีหนึ่งนะ ปีปีที่แล้วเนาะผมสับไว้นะครับปีที่แล้ว ปรากฏว่าเป็นยังไงครับพอสับผ่านไป เดี๋ยวให้ดูครับ อ่านี่เลยนะครับ สามลูกนะครับออกแล้วสามลูก อ่า ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เออมันเป็นความเชื่อ หรือว่ามันเรื่องจริงนะครับหรือว่ามันใช้ได้จริงยังไงผมก็ไม่รู้เนาะ เขาบอกว่าขู่มันนะครับ เขาบอกว่าขู่มันเลย ถ้ามันไม่ยอมออกลูกนี่เราขู่มันเลยนะครับรับรองปีต่อไปมันออกเลยนะครับเขาว่า อ่าผมก็เอามาลองดูปรากฏว่าได้ผลเนี่ย ได้ผลเฉยเลยนะครับ ขู่ต้นไม้นะครับก็ตั้งแต่เกิดมาก็เคยได้ยินเนี่ยแหละครับ <laughs> ขู่ต้นไม้นะครับแต่ว่าได้ยินนานแล้วล่ะนะครับอ่า ได้ยินนานแล้วนะครับแต่ ไอ้ตั้งแต่พ่อผมแม่ผมก็ทำมาแบบนี้ตลอดนะครับทำแบบนี้ตลอดนะครับ แต่ผมมาคิดคิดดูแล้วมันแปลกดีนะ มันแปลกมากเลยเพราะว่า เอามีดสับปุ๊บ ฤดูกาลหน้ามันออกเลยเขาว่ามันออกจริงๆนะครับนี่ ถ้าถ้าต้นมันได้อายุนะถ้าสมมุติว่าต้นมันเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่านี่ถ้าต้นแบบนี้เล็กๆแบบนี้นี่ เขาบอกว่าสับยังไงมันก็ไม่ออก นะครับถ้ามันไม่ถึงอายุมัน แต่ว่าตัวนี้ ต้นนี้ห้าปีนะครับ ต้นนี้ห้าปี ในบ้านปลูกแค่สามปีมันออกลูกหมดแล้วนี่ต้นอย่างใหญ่แต่มันไม่ยอมออกนะครับ อ่าก็เขาบอกว่า ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวผู้จะตัดทิ้งเขาบอกว่าลองก่อนอย่าเพิ่งลองเอาไว้สักปีหนึ่ง ลองไปขู่มันนะครับ <laughs> อ่ะโอ้ มาแล้วครับคราวนี้มาแล้วผู้รับเหมารายใหญ่โอ้ มาแล้วครับ เอาแล้วเดี๋ยว รอดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ฮะก็ลองไปทำกันดูนะครับใครที่มีปลูกต้นอะไรไว้แล้วมันไม่ยอมออกลูกนะครับ อ่าไม่ยอมออกลูกออกผลก็เราลองไปทำดูนะครับมันน่าจะ คือยังไงล่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ถามว่ามัน <coughs> ลองดูไม่เสียหายก็มันเสียหายอยู่นะ ก็เราไปสับต้นมันเนาะ เออแต่ว่าตัวนี้ต้องเสี่ยงเพราะว่าต้นผมที่ที่ผมลองนี่คือจะเอาทิ้งอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันมันไม่ออกลูกนะครับมันออกอยู่แต่ว่ามันมันร่วงหมด นี่นี่นี่มันจะออกตามตามกิ่งแบบนี้นะครับมันจะออกมาลูกเล็กๆเท่านิ้วโป้งนะครับ แล้วมันก็ร่วงหมดเลยนะครับ เออมันออกมาในต้นก็มีนะครับแล้วมันก็ร่วงทิ้งหมดเลยนะครับผมก็ จนปัญญา ก็เลยคุยกับ พ่อผมว่าตัดทิ้งเนาะ เพราะเอาไว้มันเกะกะนะครับไม่ยอมออกลูกคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ แต่ว่า มาลองดู อ่าได้สามลูกแล้วโอเคนะครับใช้ได้ <laughs> ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับก็ อ่ะ สำหรับคนอื่นน่าจะเชื่อสักห้าสิบเนาะห้าสิบห้าสิบนะครับอย่าอย่าเชื่อเชื่อทั้งหมดนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมเชื่อสัก เจ็ดสิบเลยนะครับผมเชื่อเจ็ดสิบเลยเพราะว่ามันออกลูกจริงๆนั่น <laughs> หรือว่าหรือว่ามันจะออกอยู่แล้วเนาะหรือยังไงนะครับ หรือว่ามันจะจะไอติดลูกปีนี้อยู่แล้วเนาะแล้วพอดีเรามาทำแบบนี้มันก็เลย พอดีเลยหรือว่ายังไงนะครับ เออก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> อ่ะ ไปมาผมเลยมาสับต้นนี้ด้วย อ่านี่เห็นไหม ต้นมะม่วงตัวนี้ สามสี่ปีแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูปีหน้ามันจะออกไหม อ่าเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู ไอ้ติดตามผมไว้ตลอดนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะถ่ายให้ดูว่ามะม่วงต้นนี้ มันไม่เคยออกลูกเลย แล้วต้นก็ไม่ใหญ่แล้วปีหน้ามันจะออกไหมผมสับแบบนี้เนาะเดี๋ยว รอติดตามดูผมจะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ เออ นี่ครับ <laughs> โอ้ มาแล้วครับมาแล้วอ่า โอ้ มืดหมดเลย <laughs> ตอนนี้ก็ บ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆนะครับ เดี๋ยวออกมาดูข้างนอก เป็นยังไงมั่ง โอ้มันกำลังงามเลยนะครับโอ้ ยอดสุดยอดเลยนะครับยอดมัน โอ้แถวบ้านผมเขาก็ปลูกกันเยอะนะครับมีแต่ป่ามันเลยมืดเลยครับนี่ ในกล้องอาจจะดูสว่างอยู่นะครับแต่ว่า ตรงที่ผมยืนนี่มืดแล้วนะครับมืดหมดเลย นะครับเห็นไหม เออทางนู้นนะครับ ตะเวนนะครับตะเวนตกแล้ว <laughs> อ่านี่ครับมันก็อย่างดีเลย ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยนะครับนี่แค่รองพื้นครั้งเดียว จบเลย ยาเร่งทางใบอะไรปุ๋ยอะไรไม่ได้แตะต้องเลยนะครับปล่อยยาวเลย โอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว นี่ จะตกหรือเปล่าคอยดูนะครับคอยดูว่ามันจะตกหรือเปล่า อ่ะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ เข้าเรื่องต่อ ไอ ขู่ต้นไม้นะครับคลิปนี้ชื่อว่าคลิปขู่ต้นไม้ ถ้าไม่ออกลูกปีนี้ขู่มันเลยเขาบอก <laughs> ตัวนี้จำจำจากคนแก่มานะครับ ถ้าไม่ยอมออกลูกเราขู่มันนะครับรับรองออกลูกเลยนะครับ เออ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะ นะครับ <laughs> เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าต้นกล้วยนี่ทำได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าต้นกล้วยนี่ เราจะ ถ้าเราไปสับ เอ๊ะยังไม่ได้ลองกับต้นกล้วยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมีต้นกล้วยต้นหนึ่งอยู่ แต่มันลองกับต้นกล้วยยากเนาะเพราะกล้วยมันเป็นกล้วยแบบ ไอ้มันมันออกลูกเร็วเนาะถ้าเราไปสับบางทีมันจะออกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับไม่ลองดีกว่ากับต้นกล้วย นะครับแต่ลองกับต้นไม้เดี๋ยวมาดูต้นนี้ อ่าต้นนี้นะครับผมลองไว้แล้วนี่เดี๋ยวรอดูปีหน้านะ อ่ารอดูปีหน้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายลงถ้าถ้ามันออกลูกนี่ ผมเชื่อเลย นะครับ อ่ะตอนนี้ผมเชื่ออยู่ประมาณเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบ แต่ถ้าปีหน้าต้นนี้ออกลูกด้วยนะ ผมเชื่อเก้าสิบเลยนะครับเอาไว้ เหลือไว้สักสิบเนาะ ผมจะเชื่อไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่านี่คอยดูต้นนี้นะครับปีหน้าเนาะ อ่าแต่ตัวนี้ มหัศจรรย์เลย ออกแล้วสามลูกนะครับได้กินแล้วปีนี้อ่า อ่าต้นไม้ที่ปลูกมากับมือได้กินแล้วครับ <laughs> จากความเชื่อคนโบราณเนาะ เออให้ขู่มันนะครับ ความหมายก็คือแบบว่ายังไงล่ะ ถ้ามึงไม่ออกลูก กูจะตัดทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับเออมันก็กลัวหรือเปล่า <laughs> ไปพอมันกลัวปุ๊บมันก็รีบออกลูกถ้าถ้ากูไม่ออกลูกนี่ เขาตัดกูทิ้งเลยอะไรประมาณนี้นะครับสงสัยสงสัยมันมันจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> อ่า อ่าว่ากันไปเนาะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิป นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม โอ้ยเพี้ยนหมดแล้วลิ้นพันแล้วครับนี่พูดลิ้นลิ้นพันก็เหนื่อยเนาะหายใจไม่ทันนะครับเดินมาจากข้างบนนะครับ เห็นเห็นครึ้มครึ้มฝนนะครับเห็นครึ้มฝนแล้วก็เดินลงมานะครับ เอ่อแล้วก็ฟันหน้าผมหายไปหลายซีกเลย นะครับก็เลยพูดไม่ชัดนะครับผมพูดไม่ชัดเท่าไหร่เออ เว้าเว้าไทยก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะใช้เว้าไอ้พูดพูดไม่ชัดนะครับพูดไม่ชัด <laughs> อ่ะ โอเค คลิปนี้ ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ